ครับโกโก้แมส 100% นะครับอันนี้นะครับผมก็ได้ โม่แล้วอยู่ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับวันนี้ก็ลองมาเปิด ลอง หอมนะครับมีหอมมากนะครับมีกลิ่นหอมของ โกโก้นะครับอันนี้จะเป็นไขมัน 100% เลยนะครับซึ่งไม่ได้นำออกจาก เมล็ดเลยนะครับเราโม่เป็น 100% นะครับมีไขมันดี เพื่อบำรุงสุขภาพนะครับบำรุงสมองบำรุงสายตาช่วยบำรุงหัวใจนะครับในเรื่องของความดันโลหิตเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ สุขภาพภายในต่างๆหลายๆอย่างนะครับมีคุณประโยชน์มากมาย ตัวโกโก้แมสนี่นะครับ วันนี้ช่วงกลางวันผมก็ ลองสักแก้วหนึ่งนะครับก็จะได้บำรุงสุขภาพนะครับ ส่วน ในส่วนอื่นนะครับของโกโก้พอผมเอามานำมาโม่เป็นโกโก้แมสเสร็จแล้วนะครับ ผ่านการกระบวนการหมัก